ปิยพล ผานิชกุล กับภารกิจกู้วิกฤตทัพกว่างโซ้ง หลังจากที่ซาบี้โมโลกุนซือชาวสเปน ขอยุติบทบาทเนื่องจากมีภารกิจกับครอบครัวที่ต้องจัดการ และผลงานของทีมก็จมอยู่อันดับที่ สิบสี่ ของตารางทำให้สโมสรได้แต่งตั้งพี่ใหญ่ของทีม อย่างไดปิยพล ผานิชกุล ขึ้นมาเป็นโค้ช and player เพื่อกู้วิกฤตทัพของกว่างโซ้งเชียงรายยูไนเต็ด ซึ่งหากย้อนไปเมื่อ สิบเอ็ด ปีที่ผ่านมา เชียงรายก็เคยเจอเหตุการณ์ลักษณะเช่นนี้ ซึ่งณตอนนั้นในฤดูกาล สองพันสิบสาม เชียงรายยูไนเต็ดถือเป็นทีมตัวแทนของภาคเหนือในลีกสูงสุด ทำให้มีแฟนบอลอย่างหนาแน่น โดยมีสเตฟาโนโคกูล่าหรือเตโก้ โค้ชชาวบราซิลที่คุมทัพตั้งแต่ทีมอยู่ในลีกรองเป็นกุนซือใหญ่ โดยขุมกำลังประกอบด้วยนักเตะมากความสามารถหลายคน เช่นกัปตันโจธีรศักดิ์โพอ้น วสันต์นาทสัน อานนท์สังสะน้อย นันทวัฒน์แทนโสภา อิสวะสิงห์ทอง แต่ในช่วงแรกทีมกลับทำผลงานได้ไม่ดีนัก ใน สิบ เกมแรกเก็บได้เพียงแค่ ห้า คะแนน ทำให้เตโก้ได้แสดงสปิริตลาออก และได้แต่งตั้งเฮนวิสมัน โค้ชชาวเนเธอร์แลนด์เข้ามาสานงานต่อ แต่ผลงานกลับแย่กว่าเดิม ทีมตกไปอยู่อันดับที่ สิบห้า ของตาราง จึงได้มีการเปลี่ยนแปลงทีมในช่วงโค้งสุดท้าย โดยให้โค้ชจุนอนุรักษ์ศรีเกิดเข้ามาคุมทัพพร้อมดันให้กัปตันโจธีรศักดิ์โพอ้นเป็นผู้ช่วยของโค้ชจุน และก็พาทีมรอดจากการตกชั้นได้สำเร็จ โดยชนะถึง หก นัดจาก เจ็ด นัดที่เหลือ และก็ขยับขึ้นมาจบอันดับที่ สิบเอ็ด ของตาราง จากนั้นเชียงรายก็ได้เสริมผู้เล่นเข้ามาตามยุคตามสมัยเพื่อไล่ล่าความสำเร็จ จนมาในฤดูกาล สองพันสิบเจ็ด ภายใต้การคุมทัพของอเล็กซานเดร์กามา โค้ชมากฝีมือชาวบราซิล และขุมกำลังในฤดูกาลนั้นก็เต็มเปี่ยมไปด้วยผู้เล่นมากความสามารถ เช่นผู้รักษาประตูอย่างฉัตรชัยบุตรพรหม แนวรับมีปิยพล ผานิชกุล ปทุมชูทอง สุริยาสิงห์มุ้ย ชินภัทรลีออก เอเวอร์ตันคอนซาเวส แดนกลางมีพิธิวัฒน์สุจิตธรรมกุล ธิติพันธ์พ่วงจันทร์ ธนบูรณ์เกษารัตน์ ศิวกรเตียตระกูล แนวรุกได้ฝากความหวังไว้กับวันเดอร์หลุย ลาฟาเอลโคเอลโย และฟิลิปเป้อเซเวโด และความสำเร็จที่ตามหามานานก็มาถึง อเล็กซานเดร์กามาได้พาเชียงรายคว้าแชมป์ เอฟ เอ คัพมาครองได้ ซึ่งเป็นถ้วยแรกของทีมนับตั้งแต่ขึ้นมาเล่นบนลีกสูงสุด ส่วนผลงานในลีกนั้นก็จบด้วยอันดับที่ สี่ ของตาราง จากนั้นในฤดูกาล สองพันสิบแปด ได้เสริมผู้เล่นตัวความหวังเข้ามา เช่นบิลโลซิมา วิลเลียมเอลิเก้ วิกเตอร์คาโดโซ และในฤดูกาลนี้กาม่าก็พาเชียงรายโหดกว่าเดิมเริ่มจากคว้าแชมป์ไทยแลนด์แชมเปี้ยนคัพตามด้วยบอลถ้วยทั้งสองถ้วยอย่าง เอฟ เอ คัพและลีกคัพส่วนในไทยลีกก็จบด้วยอันดับที่ห้าของตาราง จากนั้นเมื่อจบฤดูกาลเชียงรายได้เปิดตัวโจเซ่อันเวสบอจีสเข้ามาสารงานต่อในฤดูกาล สองพันสิบเก้า ต่อจากอเล็กซานเดร์กาม่าที่ไปรับงานคุมทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีแต่ในแมตช์แรกอย่างเป็นทางการของเจ้าตัวก็ไม่สามารถพาทีมป้องกันแชมป์ไทยแลนด์แชมเปี้ยนคัพได้เชียงรายจึงให้ผู้ช่วยอย่างไอตันซินวาขึ้นมาเป็นกุนซือใหญ่แทนซึ่งในฤดูกาลนั้นก็ไม่ได้มีการเสริมผู้เล่นอย่างหวือหวามากแถมยังปล่อยผู้เล่นตัวสำคัญออกจากทีมหลายคนแต่ด้วยพลังทีมเวิร์กประกอบกับคู่หูอย่างบิลโรซิมากับวิลเลียมเอลิเก้ที่เข้าขากันสุดๆทำให้เชียงรายยูไนเต็ดคว้าแชมป์ฟุตบอลไทยลีกเป็นครั้งแรกและเป็นประวัติศาสตร์ของสโมสร และในฤดูกาล สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด เชียงรายได้แต่งตั้งมาชามิทากิเข้ามาคุมทัพและก็เริ่มต้นด้วยการเป็นแชมป์ไทยแลนด์แชมเปี้ยนคัพจากนั้นหลังจบเดือนตุลาคมสัญญาของทากิกับเชียงรายได้หมดลงจึงให้เอเมอร์สันเปไลล่าผู้ช่วยโค้ชขึ้นมาคุมทัพแทนและก็พาเชียงรายคว้าแชมป์ เอฟ เอ คัพพร้อมกับจบอันดับที่สี่ของตารางไทยลีก จากนั้นด้วยงบประมาณเสริมทัพที่ไม่ได้มีมากเหมือนเดิมทำให้ทีมไม่สามารถที่จะเสริมนักเตะระดับเกรด เอ ได้แต่ทีมก็ยังเกาะอยู่ในกลุ่มกลางตารางไม่ถึงขั้นหนีตกชั้น จนมาในฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบห้า ปัจจุบันเริ่มต้นด้วยการคุมทัพของซาบี้โมโลและก็พาทีมออกสตาร์ทได้ไม่ดีนักต้องจมอยู่ท้ายตารางอันดับที่ สิบสี่ จาก สิบเอ็ด นัดแรกและเจ้าตัวก็ได้ลาออกเนื่องจากมีภารกิจสำคัญกับครอบครัวทำให้ดันพี่ใหญ่ของทีมอย่างปิยพล ผานิชกุลขึ้นมาเป็นโค้ช and player เพื่อกู้วิกฤตในครั้งนี้และก็เริ่มงานนัดแรกด้วยการเปิดบ้านถล่มเพชรบูรณ์ยูไนเต็ด หกประตูต่อศูนย์ในบอลถ้วย เอฟ เอ คัพตามด้วยบุกไปชนะหนองบัวพิชยะ สองประตูต่อศูนย์ในไทยลีกซึ่งอาจเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญของทีมที่จะทำให้เชียงรายกลับมาอยู่ที่ที่เดิมด้วยฝีมือของโค้ชไดปิยพล ผานิชกุล หมู่เฮาเป็นกำลังใจให้โค้ชไดเนอร์ ติดน่องส่องสนามขอขอบคุณสำหรับการรับชมและรับฟังเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเรากดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ